สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยวันนี้เรามารีวิวโลกใหม่ในกาน้ำชานะฮะตามชื่อปกคลิปเลยนะก็คือเป็นฉากใหม่นะฮะแนวสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะโอเคเรามาลองดูเลยดีกว่าว่าในโลกของกาน้ำชาสไตล์ญี่ปุ่นนี้นะฮะเป็นแบบไหนนะครับเริ่มต้นด้วยอย่างแรกเลยคือการไปถวายของที่เสาจิ้งจอกนะฮะเลเวลสามสิบเจ็ดมีกุญแจเราต้องการถึงสี่สิบ เลเวลสามสิบเจ็ดมีกุญแจ เราต้องการถึงสี่สิบ อีกสามเวล โอ้ยถึง เต็มด้วยเหรอ โอ้ยเจ็บ ข้อศอกโดนโต๊ะ เต็มนะฮะ แสดงว่าแน่นอนเลยมันต้องมีอีกเกาะหนึ่งที่ยังไม่เปิดใช่ไหมหรือมีอีก quest หนึ่ง เนี่ยยังไม่ถึงห้าสิบ ทำไมเต็มที่สี่สิบบูชาต่อไม่ได้แล้วนะฮะ ถึงสูงสุดในเวอร์ชันนี้สรุปเวอร์ชันใหม่ ต้อง สองจุดสาม ใช่ไหม อืม นั่นแหละ สรุปจะมีอีกเกาะหรือเปล่าเนี่ย โอเคเราได้เสาเลเวลสี่สิบนะฮะ ก็จะได้รางวัลเป็น กุญแจดอกหนึ่งนะฮะ เพชรม่วงสองอันนะ เราได้บุพินมา อื้อเลย อันนี้เป็น นี่ไงนี่ไงอันนี้ ใช้ อืม ก็มีบุพินนะฮะ ไอชุดตกแต่งห้องนะ มาใหม่ อืมข้างนอกนะฮะอันนี้จากคลิปที่แล้วผมเก็บได้แล้วนะ คือมันจะได้เกินมาอย่างละหนึ่งอัน โหตะวันแดง นี่มันตะวันแดงชัดๆสวยอ่ะ อืม คือคลื่นดูดีๆนะฮะ คลื่นอ่ะมันเป็นคลื่นแบบคลื่นพาดวาดเลยอ่ะ เออ เนี่ยมันเป็นคลื่นแบบคลื่นภาพวาดอ่ะ เป็นเส้นๆบ้าไปแล้ว โอ้โหมีนกด้วยอ่ะ นะ อือหือ ยาวๆ มีจะงอยสองอันนี้นะฮะ อือหือ ยาวๆ อันนี้กระโดดข้ามไปได้ใช่ไหม โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะสำรวจเกาะก่อนแล้วกัน ตรงนี้เป็นบ้านเรา มีทางขึ้นมานี่ ไปนี่ ไปนี่ เออ น่าเสียดายอย่างหนึ่งคือ ไอ เกาะ ภูเขาอะ ระวัง เราสามารถปีน เราสามารถปีนเขาลูกนี้ได้นะ อืม แต่เราไม่สามารถเอา teleport ขึ้นไปวางไว้ข้างบนได้ น้ำนี่ลงไปเล่นได้ใช่ปะ มันเป็นน้ำแบบเส้นอะสวยอยู่ใช้ได้เลยอะ render ยังไงวะ ก็ render น้ำนั่นแหละ แล้วก็ โอ้โอ้โอ้ออก ออก ออกนอก อาณาเขต เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า เรายังไม่ได้ปัก โอเค งั้นเราเดี๋ยวเราจะสำรวจนะฮะ ขอ กินยา เพิ่มสมรรถภาพก่อน กินอาหารหน่อยนะ วิ่งกับปีนเขาแล้วกัน อืม อืม เป็นบ้าน เป็นบ้านแบบบ้านญี่ปุ่นเลยบ้านกระต๊อบ อืม เหมือนภาพวาดเลยอ่ะ สวยดี ใช้ได้เลย ตรงนั้นมีอุโมงค์น้ำอยู่ด้วย เป็นอุโมงค์ถ้ำนะฮะ แต่คงไม่มีอะไรหรอก อืม เพราะในกาน้ำชานี้ไม่มีสมบัติให้หาอยู่แล้ว หืม หืม เฮ้ย จริงดิ มี มีตอนกลางคืนนะฮะ ไม่เหมือนกาน้ำชาของลิยุย ไอของธีมลิยุยนะ ธีมลิยุยมันจะมีแต่ พระอาทิตย์ขึ้นทั้งนั้นเลย อืม อันนี้มีพระอาทิตย์ตกนะฮะ มีกลางวันกลางคืน แต่พระจันทร์เหมือนไม่เคลื่อนอ่ะ อืม เหมือนนิ่งที่เหมือนกับพระอาทิตย์นิ่งอ่ะ มีแค่พระอาทิตย์ตกกับพระจันทร์ขึ้นเท่านั้นเอง หรือเปล่า ไปดูตรงหน้าผา เนี่ยพระอาทิตย์หายไปนะ หืมหืม หืม ข้ามไปได้ เชด เชด โอ้ สวย สวยมาก <laughs> แล้วมันไม่ใช่เหมือนสะพานของลี่ยุยด้วยนะ ที่มันเป็นสะพานแสงนะ ที่มันอะไร มันวางอยู่แล้วอะ อืม อันนี้สะพานมันค่อยขึ้นนะ เออ คนข้ามมันก็ค่อยขึ้น เฮ้ย เฮ้ย อย่าตก นั่นแหละ เพื่อมันไม่ให้บดบังทัศนียภาพใช่ไหม อืม ก็สวยดีนะฮะ เป็นดอกซากุระร่วงหล่นนะฮะ
Can't catch me.
อืม อืม พระจันทร์ก็ขึ้นอยู่แค่นั้นแหละ
Yeah.
อืม พระจันทร์ขึ้นแค่นี้นะฮะ แล้วพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า เอาใกล้ๆพระอาทิตย์ขึ้นเลย ดูดิพระอาทิตย์จะขึ้นมา ขึ้นมาปุ๊บก็ตกเลยปะ โอเค พระจันทร์ยังอยู่ นะฮะ พระอาทิตย์น่าจะขึ้นตรง แถวนั้นละมึง รอไป อ่า พระจันทร์เริ่มตกแล้วนะฮะ แสงสีแดงเริ่มมา
<sighs> Surely I should be due a growth spurt by now.
พระอาทิตย์ก็ขึ้นมาจากขอบฟ้าด้านนี้นะฮะ ขึ้นเสร็จแล้วก็ค้างไว้ตรงนั้น โอเค โอเคนะฮะ งั้นการรีวิว ของ ตัวกาน้ำชาอันใหม่นะฮะ ที่เป็นใน ทีมของ ญี่ปุ่นนะ อืม ก็ อาจจะขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ถ้าใครจะสังเกตเห็นนะ ว่าทางซ้ายนี่ แบบแบนขึ้นรัวๆนะฮะ อันนั้นคือผม เก็บไว้เตรียมทำคลิป อีกคลิปหนึ่งนะฮะ แต่คราวนี้ผมลืมไปว่า ผมไม่ได้ตัดไม้ในอินาซึมะเลยวะ <laughs> นะ ก็เลย งั้นเอาไว้ ตัด เป็นคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ คลิปนี้ก็แค่เอามาให้รีวิว ดูเกาะ
Seems like I should have just stayed in bed today.
ของเมืองอินาซึ มะแล้วก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะ ไปแล้ว สวัสดีครับ